สบายดี สี่สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ วงดนตรีหนุ่มแสงเดือนก็เป็นเกียรติดีใจแก่ พุ่นล่ะ เจ้าของเฮือนคือเจ้าภาพก็คือ มีนักฮ้องเมื่อคืนนี่เพิ่นไปเล่นนำไปสมัครเพิ่นไปเอ่อออดิชั่นว่าสิไปประกวดแหละร้องเพลงแบบนี้นี่ผ่านบ่ เพิ่นเลยได้เชิญขึ้นมาเยี่ยมมายามเฮือนเพิ่น พาทีมงานเฮามาเยี่ยมมายามเฮือนเพิ่น พี่น้องเนาะอยู่ทางพี่ใดลงกึมนี่แหละมากก็ได้พี่ได้น้องเด้อบัดนี้ เนาะพี่น้องเนาะได้ เอฟ ซี ได้พี่ได้น้องได้หลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะมาหลายปีบ่เคยได้มาปีนี้ได้ เนาะพี่น้องเนาะก็ได้พี่ได้น้องก็มาเยี่ยมยามเพิ่นทั้งพี่ละ ทั้งลงกึมขึ้นมาทั้งเทิงพี่ละเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าสิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งบรรยากาศมาเพิ่นต้อนรับกันเนาะพี่น้องเนาะ ของคนลาวเฮา ก็ได้ ได้ เอฟ ซี เพิ่มว่าซั่นเถาะ <laughs> ได้พี่ได้น้องเพิ่มอีกเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะไปไปเลาะเบิ่งบรรยากาศที่นั่นเพิ่นบัดนี้ ชูว่าชูว่ามาขอบก็หลายๆคนผู้รู้ทีมงานเฮาอยู่ข้างในเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เพิ่นก็มาออกมาต้อนรับอย่างดีมาเล่นมายาม มาเยี่ยมยาม อู้ยบ้านเพิ่นก็ได้เฮือนเพิ่นก็คักอยู่เด้พี่น้องมีเดินมี ธุรกิจแถวนี้ก็สิเป็นมันนั่นแหละพี่น้องมันแห้งมันต้นพวกมันสำปะหลังนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะกำลังบูม เขตนี้ก็ได้ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจเนาะพี่น้องเนาะ นี่มีครบหมด มีสุผู้สุคนมีจานเบี้ยว จานกรอบเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาแล้วก็มือ มีมีกีโตยมานำกีโตย ฉายางูเหลือมใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ กีโตยเด้ฉายาเพิ่นธรรมดาเลยไอ้งูเหลือม
อยู่ดีๆก็มีฉายาแล้ว
<laughs> ก็มีน้องนางเนาะพี่น้องเนาะก็มี เอ่อมี
อันเมียเจ้า
เอออยู่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะมีก็มีแหมมานำนี่นี่สองคนมีแต่คนงามสองคนนี่เนาะพี่น้อง มีหัวหน้าโอ้จันเบี้ยว จันเบี้ยวนี่โสดได้ส่งนี่เด้
เออเออ
<laughs> มาฮอดเฮือนเพิ่นก็สิบุก เฮือนเพิ่นเลยได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตบุกเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ
เลยบุกเข้ามาเลยเกินกะสีเขาพกไม้นะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยดีใจหลายเห็นมามีพี่มีน้องซื้อเลยก็จัง
ซื้อแก้ว
โดยแก้วนะพี่น้องเป็นแม่ของ
แม่ของ
นางลอย
อรัญญานางปอ
อรัญญา
อรัญญาหรือ
โดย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  กามุกบ่เล่นน้ำเพิ่นมื้อนี้
มากินข้าวกินน้ำกัน
ดีใจโดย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 มีพี่มีน้องแหละโอ้ยบ้านเท่าไรปีบ่มีพี่มีน้องมาบัดนี้ก็สิได้มีพี่มีน้องได้บัดนี้ได้
อันเด็กนักร้องน้อยก็กำลัง
อ้าใช่แหละ
สบายดี
น้องอรัญญาสบายดีไผเลยผู้นั้นเนี่ยนะโอ้
แม่เพิ่น
แม่นี่บ่แม่เพิ่นน่ะ
ผู้นี่แม่แม่เสี่ยวเพิ่น
โอ้แม่เซียวเนาะโอ้ ไปเมื่อคืนนี่เห็นโอ้ยว่าไหนๆเนาะก็เลยเพิ่นขึ้นไปแจมนำเพลงหนึงเนาะเมื่อคืนนี่ก็ได้
โอ้ยบ่เคยร้องจักเทื่อเนาะ
โดยกระสันเนี่ยโอเคอยู่เด้บ่เคยเทื่อก็ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่
บ่เคยจักเทื่อ
บ่ทันมีประสบการณ์บ่ทันมีประสบการณ์เนาะ
เขาว่าได้อยู่บ่อีลาเนาะว่ะ
โดยโดย
ได้เพิ่นมักแค่จะไปนั่น
โอ้เพิ่นก็มีนี่ว้าวเพิ่นเฮ็ด มีสกเล็กซอยจูซีนแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินน้ำลวกซีนต้ม หลายอย่างเมนูเพิ่นไม่สู่กินนะพี่น้องเด้อ
มากินข้าวแลงนำกัน
มากินข้าวแลงนำกันเนาะ มื้อนี้กันโอ้ยได้พี่ได้น้องแล้วบัดนี้มาเท่าปีบ่เคยได้พี่ได้น้องเทื่อเด้
เจ้าบ่มีนักร้องเนาะบ่มี
<laughs> บ่ฮู้จักกันเนาะเขาบ่ไปทักกันเนี่ยเว้ย
ปีนี้บัดลูกสาวจะร้องเพลงก็ได้จังได๋อันไปหา
ใจใจมักใจมักใจมัก
จะได้ก็จะเฮอแม่ร้องเฮอเฮอไปเบิ่งเฮอเอาก็ไปแล้ว
โดยกะหุ่งกันไว้หั่นละแล้วก็ฝึกซ้อมกันไว้
เขาอาบเราเด้อน้ำนะเข้า
โดยโดยโดยมันก็สิมีมีผลมันก็สิมีนักห้องเทื่อเขาก็ซอยติวให้ก็มี บางเทื่อลงไปไปเลี้ยงก็ไปเล่นไปลึงแล้วลองท่านน้ำอีกเนาะแล้วก็สิมีผู้ซอยติวให้
เออ
พวกนักห้องพวกนั้นเขามีดอกวิธีของเขา <laughs> วิธีห้องเนาะโดยโดย นี่ล่ะเขามาเล่นให้เพิ่นพี่น้องมาเยี่ยมมายามเนาะพี่น้องเนาะ
เด้จะเข้าในเข้า
โดยโดยโดยเบิ่งมาเก็บภาพกันเด้อขออนุญาต เออป้าดพี่น้องเนาะ แหละโอ้เพิ่นพออยู่พอกินนี่เลยแหละมาบ้านเพิ่นมาเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มา เยี่ยมมายามพี่ละทั้งพี่น้องทั้งดงกึมพี่ละก็ดีใจมีพี่มีน้องโอ้ยมาบ้านนี้ อ่า ข่อยไปอันมาเลยได้ข่อยบุกมาได้ข่อยบุกเฮือนครัวมาเลยได้ อาจารย์เล็กก็อ้าวโธ่ ก็ดีใจหลาย <laughs> มื้อนี้ดีใจหลายมื้อนี้ <laughs> ดีใจหลายมื้อนี้เขาไปบุกเมื่อกี้นี่ไปพ้อน้องอรัญญาหรือน้องปอ
เพิ่นอยู่นี่บ่
นี่แหละเพิ่นอยู่นี่แหละเป็นนักห้อง นี่ก็เลยว่าสิพาหางเครื่องมาฮู้จักกัน <laughs> กับหางเครื่อง น้องอรัญญาหรือว่าน้องปอเนาะพี่น้องเนาะก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ มาปีนี้ก็คือเว้านั่นล่ะ ก็ได้พี่ได้น้องบ่สิได้พี่ได้น้องเลย <laughs> ได้ฮู้จักกันได้ลึงได้เคยกันเนาะพี่น้องวาสนาแท้ๆได้จังได้พ้อกันนี่นะ ไม่ธรรมดา <laughs> อยู่ทางนี้นะพี่น้องเนาะ โอ้บรรยากาศบ้านเพิ่นก็รอบกับเขียวชอุ่มดีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ธรรมชาติ เขียวชอุ่มดีอยู่ทางนี้ พี่น้อง นี่ล่ะเดี๋ยวก็สิมายามพี่ยามน้องนี่ล่ะทางเมืองนี้ โอ้มะม่วง โอ้ยคอกแบ้ตัวนั้นน่ะโอ้ มานั่งเล่นเพิ่นต้อนรับอยู่ทางหน้าบ้านพี่น้องพี่น้องเนาะ ก็เอาไป ไปนั่งเล่นนำพี่นำน้อง เพิ่นพุ่นละไป หมูได้มันเปื่อนดากแล้วปูดตัวโลด <laughs> ตัวตัวตัวแล้วมันแห้งมันร้อนเอง โอ้เลี้ยงเบ้เบ้หลายอีหลีเนาะเลี้ยงแบ้เนี่ยโอ้คักเลยนี่พี่น้องแบ้เพิ่นก็หลายหลาย
แม่อุ้ย
เป็นได้ไดคักหม่องใด
มายังมายังเช่นไหม
อืมโตโตไม้ไม้มันเป็นไม้หยังนี่ไม้แนวนี้
แค่
แม่นไม่แค้นแม่นบ่แค้นดงหรือบ่ไอ้แค้นนั่นน่ะบ่
บ่แค่
เออนี่ก็มีกรอบทองเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะน้อยเฮานะพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆคนลาวเฮาไปเยี่ยมมายามกันเพิ่นก็มีเหรอตัว
น้องเย็นนะ
อ่ะเด็ดเย็นยาเลย
แดนเซอร์อันนี้ก็ได้
เจ้าภาพพี่น้องเนาะเพิ่นต้อนรับเอ่อก็มาขับมาคูนเพิ่นก็ว่าแม่นบุญบ้านเพิ่น
ดีแล้วมาพี่ได้พี่ได้น้องนำ
มาปีนี้แหละมาหลายปีแล้วเนาะบ่ได้พี่ได้น้องมาปีนี้เพิ่นสิได้พี่ได้น้องมาคือดีแต่เนาะ
หลายหลายปีก็ได้เนาะมาเนาะ
สองสามปีแหละมา
เอาจักกับอันยังจานยังผู้สอนทำข้าว
การทำข้าวอ่าสายเป็นได้เห็นบอดกันนำงานนำหมู่บ้านนี่ก็มีแต่สายไปแล้ว
มาหาเมื่อคืนฝากได้ลูกชายฝากมาฝากอยากให้ไปเรียนคีย์บอร์ดเติมหาประสบการณ์เพิ่มเรา
มาเฮ็ดหยังเด้อนี่ว่ากันเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะคนน่ะเนาะอ่ะยกยกบัดนี้
คอยก็เป็นได้ซ้ำนั่นแหละ
อ้าว
มา
เอาอยู่ดีๆเด้อครับพูดทั้งสั้น
โอ้ย
หาเงินหาคำแต่เรารวยจบ
รวยรวยส่งมา
เจ้าภาพก็คือกันร่ำรวยร่ำรวยให้มันน่าเย็นก็พอดอกเออเอาเนาะพี่น้องบรรยากาศตอนแรงๆเย็นๆบรรยากาศดีเลยแหละคลิปนี้ก็ขอสรุปไว้ส่ำนี้พี่น้องเนาะก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนว่าฝั่งลาวฝั่งไทยผู้ที่อยู่กทมและผู้อยู่ต่างประเทศ คลิปนี้สรุปไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะอย่าเจ็บ อย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี